ก็สวัสดีครับผม KHK นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศ KonShu City Roleplay นะครับ เป็นประเทศเปิดใหม่นะ หากว่าใครสนใจนะครับอ่ามาลองเล่นกันได้นะครับอ่าผู้เล่นใหม่นะครับ มาที่ตรงนี้นะ แล้วก็ กด N นะครับ กด N แล้วจะได้รับของขวัญนะครับ เป็น พิซซ่าห้าน้ำเปล่าห้ามือถือหนึ่งกาชาปองห้ากล่องสุ่มรถหนึ่งนะครับ แล้วก็เบ็ดตกปลาหนึ่งบัตรประชาชนอีกหนึ่งใบนะครับ เป็นของขวัญสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามานะครับ มีกล่องสุ่มรถให้ด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเก็บเงินซื้อรถเองนะ หรือใครจะเก็บเงินซื้อรถเองก็ได้นะครับ กด Y นะครับ เพื่อเปิดกระเป๋านะ เห็นไหมครับ ในกระเป๋าเราก็จะมีของต่างๆนะครับ เป็นมือถือ อ่ามือถือมีโทรมีเซฟมือถืออ่ามาดูโทรกัน โทรเราสามารถกด B เพื่อคุยได้นะครับ หรือว่าเปิดไมค์คุยได้ ใส่เบอร์แล้วโทรคุยได้เลยนะ คุยแบบมีเสียงได้นะครับ อ่าตอนนี้เป็นเซฟมือถือเพื่อนนะครับ เซฟเบอร์มือถือเพื่อน เบอร์มือถือเราจะโชว์ตัวสีเหลืองซ้ายมือนะครับ ต่อไปก็จะมี จี พี เอส นะครับ เป็นบอกสถานที่ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นอู่ซ่อมรถหรือจุดต่างๆ ร้านเสื้อผ้านะ เป็น จี พี เอส สำหรับดูในมือถือได้ แล้วก็ยังเช็คราคาตลาดได้ด้วยนะครับ มี Market ด้วย ดูราคาตลาดขึ้นลงไม่จำเป็นต้องไปดูที่ตลาดเสมอไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยส้มอะไรต่างๆ สามารถดูได้ทุกที่เลยนะ เรามาดูของต่างๆในกระเป๋าเราดีกว่านะครับ จะมีพิซซ่า น้ำเปล่า กาชาปอง กล่องสุ่มรถ บัตรประชาชน แล้วก็เบ็ดตกปลานะครับ อ่า มีเบ็ดตกปลาให้ ต่อไปอาจจะลองเปิดกล่องสุ่มรถดูแล้วกันนะครับ กล่องสุ่มรถก็จะมีหลายรุ่นเลยนะ กดกดใช้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ทับอะไรนะครับ กดปุ๊บมันก็จะส่งรถให้อ่า ผมได้ เอฟ ซี อาร์ เก้าร้อย จุดเรียกรถนะครับ วิ่งออกมาซ้ายมือ จะอยู่ตรงซ้ายมือเรานะ จะมีจุดเบิกรถอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกด H แล้วก็เรียกรถออกมาได้นะครับ เอฟ ซี อาร์ เก้าร้อย โอเค อ่ารถผมลง mod ไว้ ใครอยากได้ mod ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ ใต้คลิปนะ จี ที เอ KonShu City นะครับ เป็นแนว roleplay นะครับ สมบทบาทนะครับ ใครสนใจอยากมาเล่นก็ เข้ามาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู กาชาปองกัน กาชาปองก็จะมีกล่องต่างๆภายในกาชานะครับ เป็นกล่องงานดำ กล่องงานขาว หรือกล่องสุ่มอาวุธ กล่องสุ่มเอ้ยกล่องตีอาวุธนะครับ ไม่ใช่กล่องสุ่มอาวุธ กล่องตีอาวุธ กล่องสุ่มเงินนะ กล่องสุ่มเงินก็จะมีเงินตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งหมื่นเลยนะ จะมีหนึ่งร้อยถึงหนึ่งหมื่น เซิร์ฟนี้ฟาร์มง่ายนะครับ ฟาร์มไม่ยาก โอเค ผมจะเปิดหมดเลยแล้วกัน กล่องสุ่ม เริ่มจากกล่องสุ่มเงินนะครับ อ่า ผมได้เงินร้อยสิบแปด ได้มาหนึ่งร้อยสิบแปด ต่อไปก็กล่องงานขาวนะครับ กล่องงานขาว ผมได้แร่เพชรมาแปดอันนะ กดดูกระเป๋าได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้เพชรมาแปดอัน ได้ท่อนซุงมาสิบ เห็นไหม ของจะเข้ากระเป๋าเราทันทีนะครับ อันนี้เป็นกล่องตีอาวุธนะครับ ของจะเป็นเซตไว้สำหรับตีอาวุธนะครับ เราสามารถเข้ามาแล้วก็ไปตีอาวุธได้ทันทีนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องงานดำนะครับ ผมได้สายไฟทั้งหมดแปดอันนะ ใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับ ของเขาแจกเยอะอยู่นะ เซิร์ฟนี้นะ ถือว่าแจกเยอะอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ งานนะครับ งานก็จะมีเก็บหอยเป็นพื้นฐานนะครับ งานเก็บหอย เก็บส้ม แอปเปิลงานต่างๆนะครับ เราสามารถดูได้นะครับ มีงานเก็บมะพร้าว งานต่างๆ มีงานถูกกฎหมายอยู่ หลายอย่างนะครับ เราสามารถทำได้สายฟาร์มนี่ต้องมาแล้วบอกก่อน อ่า แล้วเห็นซ้ายมือผมไหมครับ ซ้ายมือผมตัวหนังสือสีฟ้า คนที่เป็นหน่วยงานรัฐนะครับ จะได้ เงินนะครับ จะมีเงินเดือนให้นะ ตำรวจเงินเดือนจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ช่างกับหมอจะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ จะได้ทุกชั่วโมงออนนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปดูร้านเสื้อผ้ากันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านเสื้อผ้าแล้วนะ ร้านเสื้อผ้าจะอยู่ระหว่างสถานีตำรวจแล้วก็ธนาคารนะครับ เราเข้ามาด้านในแล้วก็ มากด N ตรงนี้ เลือก skin นะครับ ธรรมดา skin เขาใส่ให้เราเยอะอยู่นะ มีเกือบหกสิบ skin เนี่ยมีเกือบหกสิบชุดนะครับที่เขาใส่ไว้ในร้านค้านะครับ ไว้ให้เราเลือก ส่วนใครที่อยากได้ mod เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถเข้าไปโหลดเอาได้นะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ชุดถือว่าเยอะอยู่นะ ผมชอบชุดเบอร์ยี่สิบสามมากกว่า โอเค ยี่สิบสาม เวลาเราซื้อเรากด อี เอส ซี ด้วยนะครับถ้าเล่นบน พี ซี นะ ต้องกด อี เอส ซี ด้วยนะถึงจะเดินได้ โอเค เราไปดูธนาคารกันต่อดีกว่าเพราะว่าไหนๆก็อยู่ใกล้ธนาคารกันละ เดี๋ยวไปดูธนาคารกันนะครับ การจะกด เอ ที เอ็ม ได้ต้องเปิดบัญชีธนาคารก่อนหรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยว ลองทับ เอ ที เอ็ม ดู ทับ เอ ที เอ็ม อ่าจริงด้วยต้องไปเปิดบัญชีธนาคารในธนาคารก่อนนะครับ เพราะว่าผมเคยไปกดที่หนึ่งแล้วมันไม่ได้ โอเคนี่อยู่ในธนาคารนะ ธนาคารค่อนข้างสวยนะครับ เรามาที่โต๊ะทำงานตรงนี้นะครับแล้วเรามาใส่รหัสนะครับกด N แล้วก็ใส่รหัส เราจะตั้งรหัสอะไรก็ได้นะ สี่ตัวขึ้นไปนะครับเป็นรหัสบัญชีธนาคารของเรา ห้องอะไรวะ กด N โอเคกด N เพื่อเปิดประตู อ๋อ ห้องเก็บเงิน เรา มันเป็นห้องสำหรับไว้ปล้นธนาคารนะครับแต่เราเป็นพลเมืองดีเรา ไม่ทำ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อู่ซ่อมรถกันต่อดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมตัดไปเลยดีกว่าขี่รถไปมันไกล โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อู่ซ่อมรถเรียบร้อยนะครับ เรากด N เพื่อเปิดประตูได้เลยนะครับเอารถเข้ามาซ่อมได้ด้านในอู่ค่อนข้างที่จะสวยนะ ตรงนี้เป็นที่ทับรีพายเติมน้ำมัน แต่งรถ ประตูด้านหลังจะเป็นร้านซ่อมรถนะครับ ไม่ใช่ร้านซ่อมรถร้านซื้อรถร้านซื้อขายรถนะครับ ร้านซื้อรถ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราทับ buy car เพื่อซื้อรถนะครับ B U I C A R รถจักรยานยนต์ราคาไม่แพงนะผมว่า สามารถจับต้องได้ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเราดูราคารถยนต์กันดีกว่า ราคารถยนต์ก็โอเคนะ ระดับนี้ เริ่มต้นที่หนึ่งแสนถือว่าโอเคนะครับ ราคารถยนต์เนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่เก็บหอยนะครับ สายฟาร์มคนที่เริ่มเล่นครั้งแรก roleplay ครั้งแรกนะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนมานี่ได้นะครับ สถานที่เก็บหอยอยู่ริมทะเลเลย เมือง แอล เอส นะครับ เมือง แอล เอส หรือเมืองล่างที่เราเรียกกันนะ จะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วย สิบห้า สายฟาร์มสายอัพเวล สามารถมาได้นะครับ ต่อไปก็เก็บส้มนะครับ อันนี้เป็นที่เก็บส้มนะ เป็นงานสำหรับเก็บส้ม เก็บได้สูงสุด ยี่สิบ ลูกนะครับ ต่อไปฆ่าวัว งานฆ่าวัว อ่า เราสามารถมาใกล้วัวแล้วก็กด N นะครับ เก็บอีกได้ไหม เก็บได้ตัวเดียว โอเค งานฆ่าวัวเป็นงานที่ต้อง process ก่อนนะครับสำหรับใครใส่ process ก็นี่เลยงานฆ่าวัวจุด process อยู่ตรงนี้นะครับ วิ่งเข้ามาด้านในแล้วก็เอาเนื้อมาแล่ แล่แบบไม่ใช้มีด ต่อไปก็เป็นงานฆ่าไก่นะครับ งานฆ่าไก่ก็ต้อง process เหมือนกันนะ นี่เป็นจุดฆ่าไก่กันนะครับ เดินเข้ามาที่เล้าไก่นะครับ เดินเข้ามาแล้วก็กด N เสร็จแล้วเราก็ไป process ที่กระท่อมนะครับ วิ่งไป process ที่กระท่อม งาน process จะมีวัวกับไก่สองอย่างนะครับ ที่ต้องวิ่ง จุด process ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ สายฟาร์มสามารถทำได้นะครับ งานต่อมาครับ เหมืองแร่ ตอนนี้ผมอยู่เหมืองแร่นะครับ งานเหมืองแร่จะรีทางเข้าเหมืองทุกๆหกนาทีนะครับ ใครที่มาช้าก็ต้องรอครบหกนาที โอเค เดี๋ยวผมตัดคลิปไปเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเราจะเข้าเมืองแร่กันนะครับ ขอแค่ไม่ยืนใกล้ๆนะครับ มันจะพาเราวาร์ปเข้าไปเองนะ โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาในเหมืองแร่แล้วนะครับ เป็นอุโมงค์เหมืองแร่ เหมืองแร่ค่อนข้างสวยนะ ถือว่าพอใช้ได้พอสมควรนะ แต่ในเหมืองวิ่งเร็วไม่ได้นะครับ วิ่งเร็วไม่ได้ เวลาเราเข้ามาเหมืองเรามองหาก้อนหินก้อนเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็กด N ทุบไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมี พลั่วหรือ อะไรไม่ต้องมีพลั่วหรือแสลงอะไรต่างๆนะ เราสามารถทุบได้เลยนะครับ พวกก้อนหินก้อนเล็กๆพวกนี้นะครับ หินก้อนเล็กๆพวกนี้วางก้อนเล็กๆอย่างนี้นะครับ เราสามารถทุบได้ทันที งานต่อมานะครับสำหรับสายฟาร์มที่ผมอยากจะแนะนำเลยก็คือนี่ครับ เก็บไข่อีเตอร์นะครับ เก็บไข่อีเตอร์ราคาตลาดจะไม่เปลี่ยนนะครับ ไข่อีเตอร์ราคาตลาดจะคงที่อยู่เท่าเดิมนะครับเท่า เท่าไหนเท่านั้นนะครับ จะไม่จะไม่เปลี่ยนราคาไปนะครับ จะไม่เปลี่ยนไปเราสามารถฟาร์มเก็บได้ยาวๆนะครับ ไข่อีเตอร์ สายฟาร์มสามารถมาเก็บได้เรื่อยๆนะครับ งานต่อไปนะครับ งานเก็บมะพร้าวนะครับ ยังมีงานเก็บมะพร้าวด้วยโอเค ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูตลาดดีกว่า โอเค สุดท้ายนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนะครับ เป็นตลาดขายของนะครับ เราสามารถเอาของทุกอย่างที่เราฟาร์มมาขายได้ที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยเป็นแร่เป็นส้มเป็นอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถ เอามาขายได้ แถมราคาดีด้วยนะครับ ราคาจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มีขึ้นมีลงตามราคาตลาด แต่ราคาไม่ลงถึงกับว่า ยี่สิบ สามสิบ ราคา rate drop จะอยู่ที่ สามสิบ ถึง ห้าสิบ นะครับ สามสิบ ถึง ห้าสิบ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากฟังเพลงนะ เดินมาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้หน้าเวที แล้วก็กด N เอ็น พี ซี หน้าโง่ตัวนี้ครับ กด N แล้วก็ใส่ลิงก์เพลงไปได้เลยนะครับ ลิงก์เพลงต้องแปลงก่อนนะ แปลงลิงก์เพลง แล้วก็เอามาใส่เพื่อเปิดฟังได้นะครับ หากใครอยากลองเล่นสักครั้งนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับ Discord ประเทศ เล่นได้นะครับ ตอนนี้เขาเปิดให้เล่นฟรีนะครับ ฟรี whitelist เข้าไปกรอกข้อมูลที่ห้องกรอกข้อมูลขอ whitelist นะครับ กรอกข้อมูลขอ whitelist แล้วก็สามารถเข้าประเทศได้เลย ใครที่ ดาวน์โหลดบนมือถือไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ คลิปวิดีโอสอนโหลดทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนโหลดทีหลังหรือก็ไม่ก็ติดต่อไปทางแอดมินเซิร์ฟเวอร์นะครับ แอดมินใจดีนะครับเขาสอนโหลดให้ทุกคนนะครับ ใครที่โหลดไม่เป็น ส่วนใครที่อยากได้ตัวเกม พี ซี มือถือนะครับ อยู่ที่ห้องลิงก์ดาวน์โหลดใน Discord เลยนะครับ สามารถเข้าไปโหลดกันได้ ส่วน mod นะครับ mod ชุดต่างๆที่ผมใช้ไม่ว่าจะเป็นชุดหรือรถต่างๆนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปนะ สนใจส่วนใครที่สนใจติดต่อโปรโมทติดต่อได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้